การดำเนินงานภายในระดับตำบลและหมู่บ้านของไทย นับว่ามีความสำคัญต่อการปกครองอย่างยิ่ง บทบาทของผู้ทำหน้าที่การปกครองท้องที่จึงย่อมมีมากขึ้นตามลำดับ กำนันผู้ใหญ่บ้านจึงเปรียบเสมือนกลไกสำคัญเพื่อให้นโยบายของรัฐบาลประสบความสำเร็จ รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี มอบหมายให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยดำเนินการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลให้ประสบความสำเร็จอีกด้วย บทบาทสำคัญและหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านในฐานะนักปกครองท้องที่สามารถกระทำการได้อย่างเช่น 1. กำนันผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ดูแลลูกบ้านให้ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะต้องพึงกระทำตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ รวมทั้งกระทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎร 2. เป็นผู้ดูแลกิจการสาธารณประโยชน์ทั้งในกรณีเกิดเหตุร้ายรวมทั้งการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนด้วย 3. จัดระเบียบในหมู่บ้านและตำบล ทั้งในด้านรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งการวางผังเมืองในระดับตำบลและหมู่บ้าน 4. เป็นผู้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับความอาญา โดยเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตามประมวลกฎหมายหรือวิธีพิจารณาความอาญา การสอบสวน รวมทั้งช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือตามหมายจับ หมายค้นที่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติ
วันนี้จะเป็นการตั้งจุดตรวจรถที่สัญจรผ่านไปมาตรวจหาของผิดกฎหมาย แล้วก็แรงงานที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายค่ะ ส่วนใหญ่ที่เจอตรวจปัสสาวะเจอสีม่วง มีการบันทึกรายชื่อว่าบุคคลที่เราตรวจเจอเนี่ยมาจากไหนมาจากอำเภออะไรหมู่บ้านไหนบันทึกไว้ค่ะ ข่าวสารส่วนมากก็ได้มาจากชาวบ้านคอยให้ข่าวสารนะคะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งภารกิจอันสำคัญของกำนันและผู้ใหญ่บ้าน นั่นคือการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของหมู่บ้าน ตามหลักทางสายกลาง
การทำงานของเราก็มีคณะกรรมการหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่ผู้นำทุกหมู่บ้าน มีชุดชรบ ชุดอปพล แล้วก็มีหัวหน้าส่วนต่างๆที่อยู่ในเขตตำบลมหาวัน แล้วก็เขตอำเภอแม่สอด หลักๆก็มีทางอำเภอค่ะ ฝ่ายปกครองที่คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำทำตามนโยบายของทางผู้ว่าร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนนะคะ แล้วก็ร่วมปฏิบัติ
นอกจากกำนันและผู้ใหญ่บ้านแล้ว ในพื้นที่หมู่บ้านยังมีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.เป็นหน่วยกำลังคุ้มครองและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ซึ่งประกอบด้วยราษฎรอาสาสมัครในพื้นที่ ที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านคอยทำงานประสานรับกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อช่วยเป็นหูเป็นตาในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของตน
ผมจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านครับร่วมกับผู้ใหญ่บ้านครับชรบไม่มีค่าตอบแทนช่วยชุมชนครับดีใจครับที่ได้เข้าร่วมกับงานกับผู้ใหญ่บ้านครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบจะไม่มีเบี้ยเลี้ยงค่าล่วงเวลาค่าตอบแทนรายเดือนแต่อย่างใด โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานดังนี้ 1. สนับสนุนเครื่องแบบการปฏิบัติงานเสื้อกั๊กรองเท้าผ้าใบและรองเท้าจังเกิลบูทเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นการแสดงสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบที่ปฏิบัติงานในขณะนั้น 2. อาวุธปืนที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอาวุธปืนลูกซองตามโครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองแห่งชาติที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจ่ายให้กระทรวงมหาดไทยการทำหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ โดยมีกำนันและผู้ใหญ่บ้านคอยให้การประสานความร่วมมืออีกชั้นหนึ่งทำให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะทุกคนสามารถสื่อสารกันเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะถือว่าเป็นคนที่อาศัยในพื้นที่เดียวกันพูดภาษาเดียวกันและรับรู้ข้อมูลความเป็นไปในพื้นที่ไม่แตกต่างกันนี่จึงเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในถิ่นฐานของตน
ภารกิจของเรานะครับ วันนี้ก็มีการตรวจค้น สิ่งผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับ สารเสพติดนะครับ ก็มีความรู้สึกดีใจครับที่ได้มาทำงานตรงนี้นะครับ เพื่อได้ดูแลหมู่บ้านที่ผมเกิดนะครับ ขออนุญาตดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทั่วไป คนที่มีความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็เขาจะมาแจ้งที่ผู้ใหญ่ก่อน อย่างเช่นทะเลาะวิวาทกันก็ช่วยไกล่เกลี่ย
อย่างวันนี้มีภารกิจก็นำกำลังชรบ มาร่วมกับทางกำนันนะครับ ตามภารกิจเรื่องหลักๆ ก็เกี่ยวกับยาเสพติดการทำผิดกฎหมายทุกๆอย่างนะครับ
ถ้าหากว่า ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร
ถ้าเจอก็จับกุมเลยครับกำลังหลักชรบนะครับ ก็มีอยู่ 33 คน ทุกครั้งเนี่ยเวลาอยู่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีการประชุมร่วมกับผู้นำฝั่งพม่านะครับ จะเป็นกะเหรี่ยงก็ดี จะเป็นพม่าก็ดี
3-4 เดือนมาประชุมกันครั้งหนึ่ง หากมีเหตุระหว่าง ทางฝั่งไทยและฝั่งพม่ามีอะไรก็จะช่วยประสานกันครับ อย่างเช่นการลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าเป็นรถยนต์หรือว่าโจรขโมยอะไรก็ จะประสานกัน
ส่วนมากจะได้คืนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จยาเสพติดก็น้อยลงนะครับ
ค่าตอบแทนถึงจะ ไม่มากก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทำด้วยน้ำใจอยู่แล้ว เพราะอยู่กับชุมชนในหมู่บ้านขอให้ ญาติพี่น้องหรือชุมชนในหมู่บ้านได้มีความสงบสุขก็ดีใจแล้วครับ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยตระหนักดีว่าปัจจุบันสถานการณ์ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยตามแนวพื้นที่ชายแดนได้เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่สลับซับซ้อนรุนแรงและส่งผลกระทบในวงกว้างดังนั้นจึงต้องมีการสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านมีภูมิคุ้มกันที่มั่นคงด้วยการพัฒนาประสิทธิภาพและขีดความสามารถในการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้สนับสนุนการปฏิบัติงานตามโครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองหรืออพป.ดังนี้ 1. ประกาศจัดตั้งหมู่บ้านอพป.เฉลี่ยปีละ 250 หมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันมีการจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ในพื้นที่ 74 จังหวัด 681 อำเภอ 13,722 หมู่บ้าน ยกเว้นจังหวัดนครปฐมและปทุมธานีที่ไม่มีหมู่บ้านอพป. 2. การสนับสนุนภารกิจด้านการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน โดยได้จัดทำระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือเจ้าพนักงานของหน่วยกำลังคุ้มครองและรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ปีพุทธศักราช 2551 เพื่อรองรับการปฏิบัติหน้าที่ของชรบ. 3. พัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหมู่บ้านอพป.โดยกรมการปกครองได้มีการจัดอบรมให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นประจำทุกปี 4. จัดให้มีการฝึกอบรมทบทวนชรบ.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเข้มแข็งในการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมการปกครองให้การสนับสนุนงบประมาณโดยขอความร่วมมือกอรมน.ภาค 4 ในการสนับสนุนชุดครูฝึกในด้านยุทธวิธี บทบาทและหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบ.ต่างมีความสำคัญต่อการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนและเป็นสิ่งที่จะต้องอยู่คู่กับประเทศไทยโดยเป็นผู้ช่วยเหลือทางราชการและเป็นผู้แทนของประชาชนในหมู่บ้านในการติดต่อกับภาคส่วนต่างๆเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านตำบลมากยิ่งขึ้นซึ่งนี่คือความสำเร็จและความน่าภาคภูมิใจของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยงานที่ต้องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนตลอดไป
ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาในระดับใดก็ตามท่านได้ฝากความห่วงใยฝากความปรารถนาดีมายังพวกเราทุกคนและขอขอบคุณที่พวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งก็ขอให้ การปฏิบัติหน้าที่ของเรานั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อความสุขความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ในหมู่บ้านในตำบลตลอดจนอยู่ในศูนย์พักพิงด้วย